ต้องใช้อะไรร้อยยี่สิบสามหรอ ร้อยยี่สิบสามเท่าไหร่วะนะ น่าจะแพงอยู่นะเนี่ย
ตัวก็น่าจะมีหกเจ็ดแสนนะพี่
ถูกถูกอุ้ย สี่ตัวเลยเหรอ
อุ้ยสี่ตัวเลยว่ะ
หนึ่ง มามามา
เออมันกดซื้อทีเดียวได้นะพี่
อานายรอก่อนนะ เมื่อกี้นี้เท่าไหร่วะ
ร้อยยี่สิบสองพี่ร้อยยี่สิบสองคาสุยะครับ
สัตว์ มา หมดตลาด เหมา มีอีกตัวไหมวะ เอาบวกสี่กูคืนมา เหี้ย ใครได้หายผมหน่อยดิ ตัวหนึ่ง ร้อยยี่สิบสอง วีล่ามันขายได้ ผมตั้งต่ำคิวแรกใช่ป่ะวีล่า โรเบโตคาร์ลอส ขายได้มันได้ราคาสูงอยู่ โอ้รอบรอรอบ ไอ้เหี้ยที่ปากเสียนะแต่อีกแน่นอนไอ้สัตว์ ปากมึงนี่นะไอ้เหี้ย เอาบวกสี่กูคืนมา เจลลี่อองลี ติดสี่ห้าต่อห้าพ่อมึงอะเงินนะ เงินกูหมดแล้วไอ้เหี้ย ไม่ต้องลุ้น โอ้ยเหี้ย สัตว์ หมายัดแม่
เพราะไอบอลไม่อยู่พี่เอส
เหี้ยหมายัดแม่กลับแล้วบวกสี่สัตว์
เฮียกลับมาแล้ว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 ไอ้เฮียกูเมื่อกี้กูใจกูแป้วไปแล้วใจกูแป้วไปแล้ว
ช่วงเนี้ยมันช่วงหาอะไรเว้ยเดี๋ยวกูค่อยหาอะไรต่อ
กูนิ่ง อืมช่วงนี้หาไหลได้อยู่ครับพี่ แต่กลับมาแล้วอองลีหายป่วยแล้วไอ้เฮียกินยาพาราไปสองเม็ดไปแก
เหี้ย สัตว์ คนคนคงงงกับกูมากเลยเนาะว่า
กินยาพาราไปสองเม็ด <laughs>
ไอ้เหี้ยพี่มึงบวกห้าแตกไปแล้วทำไมอยู่ดีพี่มึงกลับมาบวกสี่อ่ะเนี่ยมันจะมีคนชอบมาถามเว้ย ไอ้เชี่ยกูว่ากูเอาโดก่อนดีกว่าไหมแล้วค่อยตีไหม ว่าเอาโดก่อนดีกว่าปะ
มันต้องจบไปทีละโปรเจกต์พี่พี่ต้องตัดสินใจว่าพี่จะเอาโปรเจกต์ไหน
เออกูเอาโดก่อนดีกว่าว่ะ
งั้นพี่ต้องล็อกอองลีเลย
เออเดี๋ยวกูล็อกอองลีไว้ก่อน
เพื่อเพื่อเพื่อตัดใจตัวเองไปเลย
เดี๋ยวกู
ต้องจบทีละโปรเจกต์ พี่ล็อกอองลีเลยพี่ล็อกมันเลย
เอาโดอ้วนก่อนแล้วกันนะ
ใช่ล็อกมันก่อนเลยพี่งั้นอะ
เดี๋ยวไปมาเล่น Roblox กันดิโคตรมันเลยเนี่ยเดี๋ยวเล่นกันแล้วน่ะ
เราบอกผมไม่สันทัดจริงๆครับพี่
ดักแล้วก็เคลียร์บอล
โอ้ปัญญาอ่อนอย่ากอย่าปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเป๊ปไม่ตัดทัดมึงคือโชว์เป็นผู้ดีมากมั้งไม่เล่น
คิเอซ่า
ไม่ใช่พี่ผมไม่
เกมเด็กที่หมอยกำลังไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ ผมไม่เคยเล่นเลยครับพี่ Roblox
มึงมึงดูไหมเกมนี้กูตั้งชื่ออะไรเด็กที่หมอยไม่ขึ้นเขาเล่นกันนะ
ราบิโอ
<laughs> ผมดกเลยนะพี่
คว้าไว้ได้
เออดกก็เล่นได้ไม่เกี่ยวดกจะน้อยจะเล็กอ่ะ
ไม่ผมเข้าใจแต่ผมไม่เคยไม่เคยเล่นเลยพี่ Roblox
อูโกซานเชส
ถึงจะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว
เนตเวด ซีดาน
ผมโกนไปสามรอบแล้วยังไม่โอ้โหโกนเลยเหรอ
นี่ไง นี่ไง
เนี่ย
เนี่ยมันต้องบวกสี่
เนี่ยคนหายป่วยไอ้
คว้า
ไอ้เหี้ยไม่ใช่บวกโง่ๆ
เหี้ย ตบพลาสองเม็ดหายเลย
เล่นได้ดี พอพลาดแล้วเลยขึ้นเกมลุกไม่ได้เสียการครองบอล
อืม
ลูกนี้เซฟได้
เออกลับมาสดชื่นหน่อยทีมกูไอ้เหี้ยแต่ก็เสียเงินไปฟรีอ่ะเหมือนเอาเงินไปโยนทิ้งสองหมื่นสามหมื่นนะเฮ้ยแต่ตะกี้เนี้ยเอ็มน้อยนะที่ผมตีอ่ะแต่ละตัวมันล้านล้านเอง
อูโกซานเชส
อืม
ประมาณห้าล้านล้านเองครับไม่ไม่ได้ใช้เยอะเลย ประมาณห้าล้านล้านแต่ละตัวนึงก็ได้มาฟรีไม่ได้เจ็บเหมือนเมสซี่ที่ตีโคเซ่แต่ว่าโคเซ่มันติดไง
เมนดี้ โทนี่โครส
ทำท่าจะเปิดบอล
ใช้น้อยใช้ประมาณห้าล้านล้านอ่ะไม่ถึงไอ้นี่เลยเอ็มมัน
แต่คน
เอ็มมันล้านหนึ่งล้านสองอะไรประมาณเนี้ย
เบนเซม่า
ไม่ได้แพงมากเท่าไหร่
แต่คนเจ็บอะคือพี่เต้ยพี่
ใช่เตยเจ็บเตยเพิ่งซื้อไอดีมาด้วย
<laughs>
เนตเวด ราบิโอ คริสเตียโนโรนัลโด
ชิวๆครับพี่เจ็บกว่าเยอะเออ
อูโกซานเชส
ไรเตอร์ทำทำอะไรได้เยอะๆอยู่
เบนเซม่า
ใช่
ไอดีเอ็กอะ
องรี
ใครอยากปั๊มเอ็มจ้างดึงนะฮะ
ลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าล้ำหน้าชัดเจน
ทักพี่เต้ยได้นะครับผม บริการดีแน่นอนครับ
ไอ้เต้ยมึงดองเอ็มมาให้กูด้วยนะไอ้เหี้ยกูต้องใช้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะมาซื้อทีมหมด
เซดอฟ
ล้ำไอ้สัตว์
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก อยู่สูงกว่ากองหลังอย่างนี้ก็ล้ำหน้าละครับ
ไอ้เต้ยไปหาพวกคิวนี่ออกให้พี่ได้ปะไอ้เหี้ยพวกสโคอย่างเงี้ยแม่งใครตั้งขายวะไอ้เหี้ย
เซเคียวรามอส เซดอฟ
โหอันนี้ไม่น่าหาเจอพี่ เขาตั้งขายก็ตั้งขายแบบรอออกเหมือนกันนะพี่
โทนี่โครส เบนเซม่า
ทีมนี้เล่นได้อย่างเข้ายิงได้เฉียบขาดคาริมเบนเซม่า
โอ้โหไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยนี้เล่นดีมากเลย
โอ้แม่งต่อบอลแบบ
ทำประตูได้อย่างเฉียบขาดแล้วครับ
อืม
ชิงลิงชิงบอลจัด
ด้วยคลาสอย่างนี้
กูแพ้มาหลาย
อ๋อโฟ
ไม่มีพลาด
รอบแล้วแหละ
กอีทโฟกไงพี่โฟกอีทโฟกไงคนนี้
ด้วยความนิ่งล้วนๆเลยนะครับถือว่าสมราคาจริงๆ
เจอบ่อยพี่เจอบ่อย
ประตูแรกของเกมนำหนึ่งศูนย์
เขา top rank กับพี่ตลอด top ร้อยตลอดคนนี้
ดักป่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
เมนดี้
อืม
มึงตอบมาไอ้สัตว์ว่ามึงดักเปล่า
เจอบ่อยเจอบ่อย
เป็นการเล่นที่
ตอบมาคำเดียวไอ้เหี้ย
ดีมาก
ถ้ามึงดักมึงแพ้กูเลย กูยังไม่ได้ขึ้นแรงดำเลยมึงรู้ป่ะไอ้เหี้ย
มันอันตรายดูว่าใครจะได้ครองบอลก่อน
แม่งกว่าจะขึ้นได้เนี่ยมันลำบากไอ้เหี้ยเจอไอ้เหี้ยแล้วไม่รู้
คีเอซ่า ซีดาน องรี
ลูกนี้เปิดได้ ลูกนี้ได้ยิง
โอ้โหไอ้เหี้ยอุตส่าห์นิ่งแล้วนุ้ย
บอลตรงตัวผู้รักษาประตู
อืม
มีโอกาสเปิดบอล
เซดอฟ โรดิโก้
อืมท่าเยอะนะไอ้สัตว์
ดิโก้ซานเชส
ไอ้ราบิออตเนี่ยพ่อมึงชักเป้าก่อนแข่งบอลหน่อยไอ้สัตว์
ต่อบอลได้ดี
เซดอฟ
ขาวอะขาว
ส่งขึ้น เป็นลูกยิงที่คมกริบรองคันกลับมา
อุ้ยเหี้ยยิงแบบนี้อีกแล้วเนี่ย
คริสเตียโนโรนัลโด องรี
ในระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้
โอ้โหเหี้ย
อื้อหือกำลังจะเข้าระยะทำการ
คาสปาสเกส เซดอฟ
ช่วงต่อเวลาเหลืออีกสองนาที
อืม
เบนเซม่า
ทำไมกล้องออกเยอะมึงต้องโชว์เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมคนจับเยอะเหรอไอสัตว์ฮะ ไอ้เหี้ย
เปิดบอลได้อย่างเก็บไว้หมดแล้ว
โชว์จังอะ
เตะมุมโดยโทนี่โครส
พี่เห็นทีจุดโทนี่โค้ดทีวายใช่เหรอมีคนเปิดได้แล้วเหรอโทนี่โค้ดอ่ะนะ
โอกาสมาถึงแล้ว
เรียบร้อยไอสัตว์ แต่ผมมองว่า
อืมบวกเจ็ด
ได้
มันไม่เก่งนะโทนี่โค้ดอะ
พี่ไวแท้พี่โทนี่โค้ด
ทีวายแทนนั่นแหละมองว่ามันมันไม่เก่งนะ แต่มันก็ไวแหละ
ประตูนี้สวยสุดๆเลยครับพวกเขา
แต่มันไม่มี skill ปั่นอะ
แต่มันแค่บวกเจ็ดนะสิที่เขาเปิดได้นะ
ได้ประตูจากลูกตั้งเตะมามากมายในฤดูกาลนี้
ซามูไรเจ้าเก่าผมว่าควร
ยิงที่
ให้สมควรให้เขาได้เหอะไอ้
หมดเวลาครึ่งแรก
ให้เขาได้เถอะเนาะ
เหี้ย ไอ้เหี้ยเขาเติมเยอะขนาดนั้นให้เขาได้เหอะ
กรรมการให้สัญญาณเริ่มครึ่งหลัง
จริงๆน่าจะมาบวกแปดได้เขาด้วยนะไอ้เหี้ยแม่งกาลิน่าโคตรใจร้ายเลยสัตว์ควรเติมขนาดนั้นไอ้เหี้ยมึงให้แบบ
เซร์คิโอรามอส
เหี้ยอะไรมาก็ไม่รู้อะ ใจร้ายชิบหายกาลิน่าบางทีอะ
เมนดี้
กระสูบเกินไปบางทีอะ
โอ้โหดูทีมเวิร์คของทั้งคู่
ทั้ง ซาร่าบวกเจ็ด ไอ้เหี้ยไม่มาบวกแปดให้เลย
อืม
กาบาข้าว
แต่กินเนี่ยถ้าบวกห้านี่ไปแล้วนะไอ้เหี้ย
อืม
พุ่งเป็นจรวดแล้วนะ
เบนเซม่า คีเอซ่า
ไอ้เหี้ยถ้าเขาเจอกับเยอรมันกูนี่เขาไม่ไหวนะไอ้สายกูบอกให้ถ้าเขาเล่นกลางกับกูเยอะขนาดเนี้ย
ปกติพี่เอาเยอรมันเจอเขาเขาแพ้พี่
ได้โอกาสแล้วเขาน่าจะได้ประตูเพิ่มแต่ก็พลาดไปอีกแล้ว
เออ คือกลางกลางของยูเว่อะมันกระจอกเว้ยต้องพูดตรงๆอ่ะมันกระจอกอ่ะลาบิออตอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมัน
ไม่ต้องผิดหวังตัวเองครับ แม้ว่าจะเพิ่งยิงได้ในเกมนี้ก็ตาม
ตัววิ่งช้า
กลางสองตัวมันเทียบเบเม่กับมาเทอุสไม่ได้เลยพี่
โอโรนัลโด
โหไม่ติดเลย
อืมเทียบไม่ได้เลย
เบนเซม่า
ซีดานแม่งไม่ใช่กลางไอ้นี่ด้วย
คืนบอลให้กับเพื่อน
คีเอซ่า
แต่ซื้อไปแล้วไงเหี้ยเปลืองตังค์
ซีดา
เนี่ยถ้าเป็นมัทธิวุฒผมเนี่ยคือรามอสมันมันกระแทกไม่ลงเลยเว้ย
เซคิโอรามอส
เหี้ยมึงกดมาเจอกูใหม่ได้ไอ้สัตว์มาเจอเยอรมันกูได้ไอ้เหี้ย
เบนเซม่า
เก่งนักไอ้เหี้ย
เขาได้ลองยิงอีกแล้ว
อย่างน้อยก็ได้ลองนะครับตรงนี้
เตะบอลกับกูป่ะชีวิตจริงอ่ะ ไอ้สัตว์
แม้ว่าจะยังไม่ลงล็อกก็ตาม
<laughs>
แต่ตอนนี้กูเดินขึ้นบันไดไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยเอาจริงๆกันท้ามึงละ
อย่าอย่าตอบรับแล้วกันอย่า
เฮ้ยรับได้เดี๋ยวกูไปเรียกทีมตึงๆมาจาก
เขาเป็นที่รู้จักใน
โอเคพี่
เยอรมันแต่ว่ามันเตะที่เยอรมันนะประเทศไทยกู
ฐานะผู้เล่นที่จ่ายบอลยอด
ต้อง
ไม่เตะนะ
เยี่ยมเกมนี้เข้าทาง
ต้องบินไปโน่นอากาศมัน
มึง
เขาเลย
ไม่ได้
มึงบินมาที่นู่นนะกูมีเพื่อนนะ
คาสบาสเกส
อืม
ที่นี่กูน่าจะไม่มีหรอกคนเตะบอลนะ
คืนบอลมาที่โทนี่ โครส
มีแต่ไอ้เหี้ยขี้ยาไอ้สัตว์
กะจังหวะเข้าปะทะได้ดีมาก
นักกีฬายาสูบพี่
เออ ถ้าเหี้ยฟาวเฉย
เขาได้ลูกฟรีคิก
ผมเคยคัดเยาวชนทีมชาตินะพี่เดี๋ยวผมไปเล่นให้พี่
ได้ชาติไหนหนองอีกึม
ฟรีคิกเร็ว
<laughs> อันนี้เรื่องจริงเลยเรื่องจริงเลย
โทนี่โครส
เอาดี
ใช่พี่ ยูสิบสี่พี่ตั้งแต่สมัย <laughs> สิบกว่าปีแล้ว
แต่ไม่เคยติด
ไม่ติดพี่ไม่ติด
กูก็พูดได้ว่ากูไปคัดกูก็ไปคัดดอร์ทมุนด์ไง
เบนเซม่า
แต่ผมคัดถึงแบบว่าจะจะติดแล้วพี่เหลือ
ส่งไปมา
ฮูโกซานเชส
แค่ยี่เอ่อสามสิบสองสามสิบหกคนมั้ง
ตอนเป็นอะไรถึงไม่ติด
ไม่ไหวพี่ผมเล่นตอนนั้นเล่นสู้เขาไม่ได้ครับ
โอ้กระจอก
โทนี่โครส
เล่นเป็นตำแหน่งอะไร
ผมเล่นหลังพี่เล่นเล่นหลังครับเล่นหลัง
โอ้กระจอก
โอ้โหเป็นลูกบล็อกที่ยอดเยี่ยม
ราบิโอ
คืนบอลมาที่อาเดรียนลาบิโอ
แม่งเก่งกันมากแม่งแบบเข้าบอลกันโคตรแรงอะตอนนั้นขนาดเยาวชนนะแม่งแบบปกปักปกปัก
ไปคัดทีมชาตินะมึง
อืม
ยิงไม่เข้า
ไอ้เหี้ยเอ้ย เราเกือบไม่ได้รู้จักไอ้เป๊ปแล้วนะ
ทำไมพี่
ก็เดี๋ยวมึงติดทีมชาติไงไม่รู้จักมึงแน่นอนนะ
เขาดักบอลได้ทำให้
ไม่ได้เล่นเกมเลยทีนี้
คู่แข่งเสียการครองบอล
ใช่
โทนี่โครส
แต่ทุกที่เข่าพิการไปแล้วนี่ผม เข่าขวาผมเป๋ไปแล้ว
เซดอฟ คาสบาสเกส
เดินออดๆแอดๆด้วยนะ
ตอนตอนมึงเตะบอลพ่อมึงนำหนุนปะน้อง
เล่นได้ดี
อะไรนะครับพี่
โทนี่โครส
ตอนเตะบอลพ่อนำหนุนปะเต็มที่เลยปะ
เอ่อที่บ้านผมไม่เคยขัดเรื่องอะไรเลยพี่
เป็นเกมที่ แฟนๆอยากเห็นการ
ไม่ว่าจะทำ
เอาดี
ผ่านบอลที่เป็นระบบสวยงามแบบนี้
อะไรใช่ครับ
คือพ่อกูอะชอบกูไปดูเตะบอลเว้ย
โอ้โหลูกนี้พุ่งตัดออกไปได้
อ่าพ่อมึงไปดูบ้างปะ
อืม
เตะมุมโดยโทนี่โครส
อ่าผมไม่ค่อยได้อยู่กับป้าครับป้าผมอ่าใช่ครับ
อ๋อ
ฮูโกซานเชส
ไม่ค่อยได้อยู่แต่ถ้าอยู่ด้วยกันเขาก็
โอ้โหลูกนี้แรงเกินไป
ตอนเด็กๆเขาซื้อสตั๊ดให้ผมพี่ซื้อสตั๊ดส่งมาให้อะไรเงี้ย
เจ็ดเช่ แล้วคนคนนั้นยังอยู่ปะ
แต่นานๆทีพี่ โอ้โหหายไปแล้วพี่
ผ่านไปแล้ว แปดสิบสี่นาทีเหลืออีกแค่หก
เหี้ยใครขโมยไว้ไอ้สัตว์
มันพังเองพี่ทิ้งไปเองครับ
นาทีเท่านั้น
ราบิโอ
เตะสมบุกสมบันจัดพี่
เบนเซม่า
เตะจนเท้าเปิดสตั๊ด อะไรก็มีพังหมดพี่ตอนนั้น
โรดิโก้
เล่นบอลแบบว่าบอลโรงเรียนวัดอะพี่ตอนเด็กๆอะแล้วมันเตะกับพื้นหญ้าอะไรเงี้ย
โทนี่โครส
ซ้อมทุกวัน
เนี่ยเดี๋ยวผมว่าผมจะกลับบ้านที่นู่นที่สีคิ้วไปดูไอ้นี่นะเว้ย
เป็นลูกยิงที่คมกริบคาริมเบนเซม่าทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ
ไปดู ผมอะซื้อการ์ดเยอะมากเว้ยเผื่อแม่งมีการ์ดสองสามล้านตกอยู่อะ
เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก
สมัยตอนเด็กอะ
การ์ดหมายถึงการ์ดการ์ดการ์ดพวกอันนี้เนี่ยจีจีนะเน
สำหรับผู้รักษาประตู ทีมหนึ่งสีหน้าสดใส
เออ
ส่วนอีก่ทีมสีหน้าไม่ค่อยดีแหละครับ
ออนออนออน
<laughs> เอาพิมพ์ไม่ได้โดนแบนนะครับว่าอ่อน
ยังมีเวลาให้เล่นเพิ่มอีกสามนาทีในช่วงทดเวลานะครับ
ครับ ตาเล่นนะนี่ นายกูปากดีเฮียกูแพ้อะ
เนเ
จ้าเอา
จ้า
เล่นบอลอย่างชาญฉลาด
มันก็ใช้ย่อยดีว่า
<laughs> เฮ้ยปากแค่ย่อยเหมือนกันนี่หว่าไอ้เฮีย
ลูกนี้ได้ยิง
พอคนเก่ง
ทำแก๊งมาตีกับกูไหมไอ้สัตว์
<laughs> ไม่ผมไม่ใช่คนโคราชครับ ไอสัตว์เอากูตกแรงอีกแล้วไอ้เฮีย เย็ดแม่ ไอ้เฮียกูเจอพวกพวกนี้ประจำเลยสัตว์
แม่งดาวดำ
ไอ้เฮีย
top ร้อยทุกคนพี่ที่พี่เจอตอนเนี้ย
เออ มันเก่งมันเก่งผมสู้ไม่ได้
ใช่
ต้องเล่นทีมแบบเอาเยอรมันมาเล่นอ่ะ
ต้องเอา top tier เล่น
ใช่ต้องเอาทีมที่ตัวเองมั่นใจที่สุดมาเล่นเล่นใช้ทีมแบบแบบนี้สู้ไม่ค่อยได้อ่ะ